จนกว่าจะได้รักกัน
ครับผม
ไงคะเรื่องนี้
เป็นยังไงนะครับผม
เป็นยังไงนะ
ลืมบทบาทไปหรือยัง
ลืมแล้วเหมือนกัน
<laughs> ถ่ายปิดกล้องไปนานมากแล้วนะ
เออ
โอ้โหก็เป็นละครสดใสสดใสครับ ตามที่ได้เห็นโปสเตอร์ไปล่าสุดที่เขาเผยแพร่ออกมานะครับ ก็เป็นอย่างนั้นเลยก็คือจะได้เห็นความสดใสของตัวละครแน่นอน แล้วก็ เป็นละคร feel good ที่ดีมากๆ ที่ผมรู้สึกว่าที่ผ่านมาที่เล่นมาละครเรื่องนี้คือแบบ
กูสุดๆละ
กูสุดๆแล้วอะดูแล้วอารมณ์ดีแน่นอน
เป็นการกลับมาเจอกับย่าในรอบหลังจากคลื่นชีวิต
ขึ้นชีวิตกี่ปีอะ
ไม่รู้5-6 ปีไม่
จริงครับ น่าจะมีแบบเกือบ10 ปีเนาะ
ใช่ครึ่งชีวิต
ครับผม ก็เป็นอีกแนวหนึ่งเลยที่เคยให้สัมภาษณ์ไปก็คืออีกแนวหนึ่งเลย ก็คลื่นชีวิตนั้นเป็นดราม่าสุดๆ แต่เรื่องนี้เป็น comedy สุดๆ แต่ก็จะมีเซอร์ไพรส์แหละ ครับผม
ทีนี้พอความเป็น comedy มันเล่นยากไหมหมากเหมือนแบบว่าถนัด
เพราะเราสายดราม่าไง
ดราม่าเออ
เอาจริงๆตัวผมอ่ะในเรื่องมันก็ไม่ใช่ตัว comedy มากมายนะครับ น่าจะเป็นพวกคนรอบข้างมากกว่า แต่เราก็แบบอยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่าenergy เราไม่ได้แบบไม่ได้ drop ลงอะไรเงี้ย
กับย่าจะมีความยังไงโบ๊ะบะหรืออะไรยังไงไหมคะ
ก็เออ
โบบะแน่นอนนะ แล้วก็ ไม่เคยเห็น เคมีนี้ที่ไหนแน่นอน ผมเชื่อว่าเป็นอะไรที่ผมเวลาผมเล่นเองอ่ะผมยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันจะมีอารมณ์นี้ด้วยเหรอวะแบบเราไปเจอกันหน้ากองจริงๆอ่ะหน้าเซตหน้าฉากจริง ๆ ว่าอารมณ์นี้ มันดีมากๆที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีที่มันเกิดขึ้น
ย่าบอกว่า love scene ดุมาก
ตามนั้น <laughs> ตามนั้นจริงๆ
เอ อยังไงหนักขนาดไหนเขาบอกว่านี่แบบเยอะกว่า
ที่สุดที่เคย
สืบลับที่เขาเล่นกับณเดชน์อีก
เหมือนกันครับ
เออ
ถ้าผมเยอะสุดก็ โหก็ที่ผ่านมาก็คิดเยอะแล้วนะ
อืมอืม
หลายเรื่องแล้วอะแต่เรื่องนี้ สุดกว่า
เออ
<laughs> สุดกว่าจริงๆ
ด้วย ความที่สนิทกันนะคะแล้วต้องมาเล่น love scene แบบเนี้ย
ครับ
มีเขินมีหลุดมีอะไรอย่างงี้กันบ้างไหมคะ
เขินครับ แล้วก็ยกมือไหว้กันแบบตลอดอะแบบเฮ้ยย่าพี่ขอโทษนะมันต้องทำอะเฮ้ย <laughs> มันต้องเอาแล้วแหละเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่แบบเล่นไม่กล้าอย่างเงี้ยมันก็ไม่เสร็จสักทีอย่างเงี้ยนะเอาก็แบบเอาทีเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องยกหัวณเดชน์ด้วยไหมคะ
แล้ว เออระหว่างเขินกับ
อ๋อบอกมาแล้ว
เออ
บอกมาแล้ว
ระหว่างเขินกับเกรงใจคนของเขาอันไหนมากกว่ากัน
นะ ไม่เราเขาก็แบบมีบลัฟมาเหมือนกันโอ้พี่ของผมกับคิมก็ไม่น้อยไม่น้อย
อ๋อ ของผม
<laughs> อะไรเงี้ยเราก็อ๋อโอเคโอเค
คือมันเป็นความสบายใจของสองคู่ของเราว่าเออเล่นได้กันเต็มที่
ใช่เต็มที่เต็มที่ครับรอดู
แต่คิมบอกว่าจะไม่ดูเรื่องนี้
เฮ้ย
ใช่น้อง
ดูดิดู
บอกว่าน้องจะไม่ดู
เราก็อุตส่าห์ดูของเขานะ
เออตอนดูของเขาเป็นไง
ก็ดีครับก็ดูเรื่อยๆผมก็เมื่อคืนก็นั่งดูอยู่นะครับก็
หลังจาก love scene มาแล้วเป็นไง
หันหน้าหนี ก็ยกโทรศัพท์มาเล่น
เออ
เออ
อิกนอมันไป
ใช่
อ่ะฝากติดตามหน่อยความสนุกสนานจะได้
ครับเรื่องนี้ ไม่รู้จะพูดอะไรเป็นความสดใหม่ของผมกับยาย่านะครับที่ได้มาเจอกันรอบนี้แล้วก็หวังว่าแฟนๆคลื่นชีวิตนะครับผมที่รอคอย ให้สองคนนี้กลับมาเจอกันก็ยินดีด้วยนะฮะ <laughs> กลับมาเจอกันแล้วครับก็รับรองว่าเป็นอะไรที่สดใสนะครับดูแล้วอารมณ์ดีครับ
นักแสดงคับคั่งสร้างสีสันพี่วิลลี่ใด
นักแสดงโห
เดี๋ยวจับ
ๆไปวงมา
พี่ขอบคุณมากนะที่ <laughs> ขอบคุณมากนะครับที่เตือน
ฉันไปบวงมาป้า
นักแสดงเยอะเหมือนกันครับผมแล้วก็ได้เล่นกับพี่วิลลี่ด้วยแล้วก็ ไม่รู้จะพูดยังไงพี่วิลลี่ Amazing มากๆครับ
โอเคอ่ะ
เอาเรื่องของเรามา
ขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวค่ะ
เจ้าบ่าว
ยินดีกับเจ้าบ่าวค่ะ
ยินดีด้วยกี่รอบเนี่ยขอบคุณครับ
ยังไม่ได้เจอซื้อ
เดี๋ยวก็ต้องยินดีอีกรอบเลย
เป็นไงบ้างหมากกับ moment ตอนวันนั้น
ชื่นใจมากครับ นี่ก็พูดครั้งแรกอะเนาะก็พูดกับเพื่อนๆไปหลายคนแล้วว่า คุยหลายรอบแล้วแบบมันเป็นอะไรที่ เป็นไม่น่าเชื่อว่ามันเกิดขึ้นได้แล้วก็เกิดขึ้นจริงแล้วก็มันผ่านมาแล้วแล้วก็มันผ่านไปเร็วมากๆแล้วก็ ทุกคนคือแบบ คือเครียดมากก่อนงานแต่งเพราะว่าฝนฟ้าฝนอากาศอะไรเงี้ยมันแบบ
ได้
พายุ
พายุมาช่วงนั้นพอดีเลยแล้วก็ นั่นแหละใช้ทุกวิถีทางทั้งมูทั้งขอทั้งบนทุกอย่างนะฮะแล้วก็พอถึงงานจริงนะครับก็คือ คนละเรื่องกับที่ผ่านมาเลย
ที่กังวล เออ
คือไปไหว้ถึงที่นั่นเลยเหรอหมาก
ณวินาทีแรกอ่ะ
ที่นั่นก็เราพยายามแบบ ก็ไม่ได้งมงายอะไรนะ เราก็แบบรวบรวมพลังจิตทั้งหมดที่มีนะขอเถอะขอให้วันนี้เป็นวันที่มันดีที่สุดเพราะว่าเกิดมาในชีวิตนี้ไม่เคยขออะไรขนาดนี้แล้วขอให้มัน ราบรื่นทุกอย่างอะไรเงี้ย
แล้วมันก็สมพร
ใช่ใช่ครับ
สวยงาม
ซึ่งที่ออกมาแล้วคนก็ชื่นชมเยอะมากๆเลยเหมือนกันนะคะ
วัน
ขอบคุณครับ
เหมือนนิยายโรแมนติกเรื่องหนึ่งเลย
ก็บอกเหมือนนิยาย
ตัวเราก็มานั่งดูรูปมันก็รู้สึกว่า ก็เหมือนละครเหมือนนิยายเนาะก็จริงๆก็ต้องยกเครดิตให้น้องคิมนะครับที่แบบเขาไปสรรหาสถานที่แล้วก็จัดงาน เรื่องการเตรียมงานทุกอย่างนะครับผม
ได้น้ำตาไหลในวินาทีที่เห็นคิมปรากฏตัวอย่างที่น้องตั้งใจไปไหม
ใช่ไหลก่อนนะครับ <laughs> วันก่อนหน้านั้นก็แบบด้วยความรู้สึกที่มันมีแต่คนที่เรารู้จักแล้วก็พร้อมที่จะทำเพื่อเราจริงๆอ่ะเรื่องมันแบบ มีอะไรก็ช่วย support ตลอดเนี่ยแล้วเขาอยู่ข้างๆเลยเห็นหน้าแล้วก็แบบ
โมเมนต์ที่เขาเดินออกมาคือแบบเขาสวยสะพรั่งยัง
ขอบคุณ
วินาทีที่เห็นเขาใส่ชุดเจ้าสาว
ไงวะ
ตะลึงยังไงบ้างตะลึง
ครั้งแรก
ตะลึงอ่ะตะลึงไม่น่าเกิดขึ้นได้เลยคือแบบ
เขาสวย
หนึ่งคือ veil อ่ะทุกคนเห็น veil ใช่ไหมที่แบบ
ค่ะ
ที่เหมือนมีคนถือค้างไว้แล้วมันเป็นแบบโห เห็นแล้วแบบมันนี่มันแบบมันเกินไปมากฮะ
ภาพในละครกับชีวิตจริงมันต่างกันขนาดไหนครับพี่หมาก
ก็พยายามตอนนั้นพยายามเปรียบเทียบเหมือนกันนะว่าแบบเราก็เล่นซีนแต่งงานมาเยอะเราก็เล่นอะไรแบบนี้มาเยอะแต่พอมันถึงเวลาจริงเราก็แค่ เราอยากอยู่ตรงนั้นน่ะให้นานที่สุดแล้วก็ให้ชัดที่สุดอะผมพยายามมองทั้งตัวน้องเองแล้วก็มองบรรยากาศมองคนที่อยู่ด้วยอะไรเงี้ย
วันนั้น
ก็มันก็เต็มอะครับ
วันนั้นร้องไห้กี่รอบอะคะ
โห
โอ้จำไม่ได้เหรอ
โหจำไม่ได้จำไม่ได้เยอะมากเยอะมากครับ
moment ที่ประทับใจที่สุดคืออะไรพี่หมาก
เลือกได้ไหม
ผมว่าน่าจะเป็นตอนที่เห็นว่าท้องฟ้า มันเปิดให้เราอะนะฮะ
คือ
ประทับใจที่สุดละ
ประทับใจที่สุดเลยคือเรากังวลแสดงว่าเรากังวลมากเลย
ใช่ กังวลมากใช่ครับ ก็ตื่นขึ้นมาแล้วแบบรีบไปเปิดผ้าม่านเลยปุ๊บแล้วแบบโอ้ โห เขาให้เราแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้ว moment คำพูดตอนที่พิธีเป็นยังไง
ซึ้งครับน้องก็เขียนได้ซึ้งดีครับผมเออ
บอกได้ไหมคะแง้มๆบอกได้เล่าให้ฟังได้ไหมว่าน้องเขียนว่าอะไรบ้าง
พี่อยากฟัง
แหม
โห รอไว้งาน12นี้ดีกว่า
อ่า
ผมเชื่อวันงาน12ก็น่าจะมีคลิปวิดีโอออกมา
อืม
อย่างที่เราเขียนก็ซึ้งเหมือนกันหลายคนบอกว่าไม่มีคำว่ารักเลยแต่มันเต็มไปด้วยความ
เออ
ความรัก
รัก
เดี๋ยวใช่ใช่เออใช่ <laughs> เพราะว่าเออเนาะ ครับก็มันเป็นจริงๆมันก็น่าจะมาจากความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันเกิดขึ้น กับตัวเราจริงๆอะไรเงี้ยอืม
แต่ก็โดนแซวว่าจูบเก่งมากเลยเจ้าบ่าว
อ๋อ
จูบเหรอจูบแบบจูบ
<laughs>
จูบรัวๆเลย
ตลอด
เอาแก้เขินครับ
อ๋ออ๋อเหรอวิธีการแก้
ไม่ถูกข้อ
แก้เขิน
เขินเหรอ
<laughs> ครับผม
ค่ะ
เขาบอกว่าอยากจะ
<laughs>
อยากจะไป
กินกลืนกินไปเลย
ก็วันนั้น
มีคนแซวมีคนแซว
มันเป็นความรู้สึกดีๆอะเนาะ
อืม
มันก็แล้วตัวน้องเองทุกอย่าง มันน่ารักไปหมดอะมันดีไปหมดเลยครับผม
อ่าบอกว่าเป็นพระเอกหมื่นจูบค่ะ
เป็นแสนเป็นล้านก็ได้ครับ
อ๋อ
ปากเปื่อยแล้วพิมพ์ปากเปื่อยแล้ว
แสดงว่ามีจังหวะแบบ improvise ตามความรู้สึกเราเยอะ
ใช่ใช่เยอะมากเยอะมากแล้วก็ได้ดูรูปได้ดูแบบคลิปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออเยอะจริงๆว่ะ <laughs> เออเยอะจริงๆครับ
เยอะค่ะ อีก moment หนึ่งที่คนประทับใจก็ที่มีคุณแม่แล้วก็คิมเกาะก
ที่คุยกันเหมือนใน
อดกัน
ห้อง
อ๋อตอนนั้นเป็นหลังงานเลิกแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แม่ก็ไม่เคยพูดอะไรแบบจากใจอะไรแบบนี้มาก่อนอะไรเงี้ยครับผมก็ ค่อนข้างเป็นคนแบบเก็บอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นแกก็พูดอะไรเออ
เป็นยังไงคะฝากลูกชายกับ
ใช่
ฟัง
หรือยังไง
อะไรอย่างงั้นว่าดูแลดูแลดีๆนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละครับผมก็จำไม่ได้เพราะว่าก็ดึกแล้ว
อันนี้ชินกับความเป็นสามีภรรยาอะไรยังไงกันบ้างคะ
กลุ่มไปแล้ว กลับมาได้ใช้
อ่
เออกลับมาได้
ชีวิต
า
ชีวิต สามีเป็นไง
เหมือนเดิมอะ
จริงเหรอ
<laughs> เหมือนเดิมก็เราเขาเรียกว่าอะไรเราใช้ชีวิตแบบนี้ด้วยกันมานานมากแล้วนะครับแล้วจนถึงวันเนี้ยมันก็พร้อมทุกอย่างแล้วก็เราแค่แสดงความมั่นคงแสดงจุดยืนว่าเราจะมั่นคงกับคนคนนี้แล้วก็เป็นแบบนี้ตลอดไปเท่านั้นเองผมว่าทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมแค่เปลี่ยนว่าแบบเออเรียกว่าแบบเออ
เห็นว่าประมาณ เปลี่ยนสถานะ ชินกับคำ
สามีภรรยา
ชิน
เรียก
อะไรอย่างเงี้ย
กับคำว่าภรรยาหรือยัง
ยังคะ <chuckles> เรียกคุณภรรยา
นี่แบบภรรยา
ก็พยายามเรียกนะก็พยายามเรียก
เรียกเขาว่าอะไรเปลี่ยนสรรพนามเรียกไหมคะ
เมีย
เป็นไงเมียจ๋าอย่างเงี้ยเหรอเรียกเมียจ๋า
เมียเออเมียเรียกว่าเมียใช่
แล้วคิมเรียกว่าอะไรอ่ะ
มาแล้วความรู้สึก
ก็ผมก็ไม่ชิน <chuckles> ผมก็ไม่ชินก็เรียกไปแล้วเขิน
อ่ะ แล้วคิมเรียกเราว่าไง
อะไรคิมอะคะ
สามีจ๋า
ๆเขาก็ยังไม่ค่อยเรียกเท่าไหร่นะเออ
สามีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เขามีลองซ้อมไหมสามีจ๋าอะไรเงี้ย
ยัง
แล้ว
แต่เห็นเขาโพสต์อะไรก็ลงท้ายด้วยว่า husband hubby อะไร
My husband
อาครับๆๆเขาก็คงแบบอยากใช้คำใหม่
อย่างเงี้ย
เออ
อา
ความรู้สึกในการเป็นผู้นำครอบครัวเพิ่มขึ้นมาในตัวมา
รู้สึกว่าตัวเอง มั่นคงขึ้นแล้วก็ต้องมั่นคงขึ้นอืม <chuckles> นั่นแหละครับก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่งที่เรายอมแล้วก็เสียสละเพื่อมันอืม
ตกลงตอนนี้ก็คือหน้าที่ล้างจาน
นะยังอยู่
ยังอยู่ตลอดไป
ล้างจาน ถูบ้าน
เอาแบ่งยังไงตอนนี้
ทำความสะอาดสระน้ำอะไรอย่างเงี้ยยังอยู่ครับอาจจะเพิ่มมาด้วยเก็บฉี่หมาอะไรอย่างเงี้ยมาหมดนะครับตอนนี้
พอบ้าน
ยอมทำทุกอย่าง
แล้วอย่างงานที่ไทยละหมาด
ครับ
งานที่ไทย
งานที่ไทย
งานที่ไทยก็เนี่ยแหละครับ12พฤศจิกาแล้วก็ อยากเรียนเชิญทุกท่านนะฮะ
เริ่มยังเริ่มเตรียม
ตอนนี้การ์ดยังไม่เสร็จเลยครับ <chuckles> ก็เลยยังไม่ได้เอามาแจกนะครับ
ยังเหมือนแบบ เพิ่งหายเหนื่อยจากงานโน้นมา
ใช่ๆอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะครับ
เห็นน้องบอกว่าน้องจะแบบไม่ทำแล้วก็คือให้พี่หมากจัดการ
ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วจริงๆครับไม่ทำแล้ว
เออคือ
พี่หมากเลยเหรอ
ยังไงเราต้องเป็นผู้นำ
โยนมาให้ผม ก็เป็นคนที่ต้องเลือกทุกอย่างเลือกดอกไม้เลือก ไปคุยกับ ทีมงาน organize อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปคุย เพราะว่าน้องน้องจะไม่ปวดหัวอีกแล้ว <chuckles> มันมากเกินไปแล้ว
เห็นว่ากลับมาน้องป่วยเลย
อ๋อป่วยใช่ครับ <clears throat> ก็ ที่นั่นมันอากาศเนาะไม่ค่อยดีที่อย่างที่บอกไปเจอฝนเจออะไรอย่างเงี้ย ก็ป่วยแต่ก็ไม่เป็นไรมาก
อืม
ใช่ๆ
อ่ะเห็นว่าวิธีเรียกตามเมียกลับบ้านทุเรียนเอาทุเรียนมาล่อ
อ๋อทุเรียนอีกเหรอ <chuckles> ก็ไม่มีอะไรตอนนั้นแค่แบบแยกกันไปทำหน้าที่ทำธุระของตัวเองแล้วก็ผมก็ขับผ่านร้านทุเรียน
อืม
แล้วก็เลยเออโทรถามว่าเฮ้ยกินไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลย ลงไปซื้อมาเข้าบ้าน
อ่า หลายคนก็เลยแซวว่าเออวิธีตามเมียกลับบ้านของพี่หมากคือเอาทุเรียนมาล่อ
ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ใช้ได้ <chuckles> ครับ
โอเค
อ่ะรีบเหรอ
โอเคค่
โอเคขอบคุณ
โอเค
ะ
ค่ะทีมงานแบบว่าหมดเวลา3